ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เป็นช่วงที่คุณผู้ชมรอคอยนะครับแล้วผมก็รอคอยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับพ่อยังดูต่อเมื่อวานอยู่เลย
ค่ะเมื่อวานเลยไม่ได้ชมกันเพราะว่าคุณนัทมาออกรายการเพราะฉะนั้นก็เว้นพักไป1วัน
ครับผม ใช่ฮะ ครับผม ครับผม
ทีนี้แฟนรายการเนี่ยตั้งตารอแล้วเพราะว่าดู ยังไม่จบสักทีพิมพ์นี้นะคะ
ใช่ครับนะฮะ ยังไงก็ให้คุณผู้ชมมารับชมรับฟังกันก่อนเลยครับ
ค่ะ
นะครับ ที่ความเหมือนเพราะอะไรครับ เพราะว่าพระองค์นั้นนะครับ กดจากบล็อกเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ กด10 ครั้ง10 องค์ ก็ต้องเหมือนกันทั้ง 10 องค์
ต้องเหมือนกันต้องเหมือนกัน
นะครับ
ครับคุณเล็กใช่ครับจำให้ดีนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจำให้ดีว่าที่พื้นเนี่ยจะต้องเป็นหลุมเล็กๆคล้ายผลมะนาวหรือหนังช้าง
นะครับ ครับ ครับ
ถ้าภาษาเซียนเขาเรียกหนังช้าง
ครับผมใช่ครับ
คือเป็นหลุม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 เต็มไปหมดเลย
เขาเรียกผิวหยาบๆเหมือนหนังช้างเนี่ยครับ
นะ ผิวหยาบๆเหมือนหนังช้าง
ครับผม
ถ้าผงสุพรรณหยิบขึ้นมาเรียบตึงไม่แท้ครับ
ครับ นะ
นั่นคือบล็อกที่ถอดออกมา
ครับผม
หลุมก็จะไม่ติดนะหลุมก็จะไม่ติดก็จะทำมีการแต่งพิมพ์
อืม อืม
นะครับ นะ ดูให้ละเอียดอีกทีนะครับนะดูนะฮะดู บริเวณนี้นะครับบริเวณเกศกับลายพระศกนะครับเหมือนเจดีย์ทรงลังกา
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้จะเป็นร่องลึกลงไปนะครับตรงหน้าผากจะยุบ นะจะยุบ คิ้วคล้ายปีกกา นะครับสรุปอีกทีนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะฮะ คล้ายปีกกา นะครับตาทางด้านขวา
ครับ
จะลึกลงไป
อืม
ในขอบตาจะมีเม็ดเล็กๆนะจะมีเม็ดเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยเป็นกลุ่มๆอยู่ตรงนี้
ครับ ภาษาชาวบ้านก็เหมือนว่าเป็นเม็ดผด
เม็ดผดนะฮะเป็นเม็ดผด
นะครับเม็ดผดนะครับ ครับง่ายๆ
อยู่ในนี้เป็นกลุ่มนะครับ
ครับผม
ส่วนตาด้านซ้ายโตแล้วก็นูนสูงขึ้นมา
ครับ
นะเหมือนอยู่ จะหลุดออกมาข้างนอก
อืมเหมือนตาโปนขึ้นมาตาปูดตาโปนขึ้นมานะครับ
ตาโปนก็ตาปูดตาโปนนะเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก
ครับผม
ทางหน้าเนี่ยทางด้านแถบซ้ายเนี่ย
ครับ
จะต่ำนะครับทางด้านแถบขวาจะสูง
อื ม ครับ
โหนกแก้มจะสูง
โอเค
นะ
ครับ
โหนกแก้มจะสูงเหมือนพระนั่งเอียงหน้าไปทางซ้าย
นั่นเอง
นะครับนั่งเอียงหน้าไปทางซ้ายนะครับ ปากเม้ม ทั้งสองข้างริมปากจะยุบลงไปคล้ายคนแก่ที่ไม่มีฟัน
อืม ครับผม
นะฮะหรือฤาษี
ครับผม
นะฮะฤาษีหน้าแก่
อืม
นะครับแต่แก้มจะตอบเนี่ย แก้มจะตอบปากจะเม้มลงไปตรงนี้สองข้างจะลึกลงไปคางนูนขึ้นมาเหมือนคนแก่ที่ไม่มีฟันจำไว้นะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ใครไปเจอคนแก่ไปดูได้
ฮะ ครับ
เหมือน
เราต้องจินตนาการให้ได้ด้วยนะครับ
จินตนาการให้ได้การดูพระ
ครับผม
ของแม่พิมพ์ของพระสมัย
ครับ
เก่าๆเนี่ย
ครับผม
เขาแกะเนี่ย ต้องมีจินตนาการ
อืม
ถึงจะดูออกโอ้สวยจริงสวยจริง
ครับ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่นักเล่นรุ่นใหม่อ๋อไม่เห็นสวยเลย
ครับ <laughs> ฮะ
ไม่เห็นสวยเลยเพราะว่าเขาขาดศิลปะกับการจินตนาการ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็เลยดูไม่สวย
อืม
ถ้าดูจินตนาการแล้วจะสวย
ครับผม
เหมือนคนวาดภาพ
ครับ
นะฮะถ้าบางคนวาดแบบ <coughs> แบบบางคนเนี่ย
ฮะ
แบบอาจารย์บางท่านวาดชัดเจนเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าศิลปินเก่าแล้วก็บอกว่าไม่มีฝีมือ
อืมครับผม
นะฮะ
ครับ
ศิลปินเก่านี่ต้องมองไปชั่วโมงถึงจะสวย
อืม
มองแล้วค่อยๆคิดไปค่อยๆพิจารณาอุ้ย
พิจารณานาน
มันจะขึ้นมิติขึ้นมาอุ้ยทำไมสวยอย่างนี้
ๆอืม
นะครับ
อืม
นะเราต้องดูในลักษณะนี้นะครับ
อืมเหมือนศิลปินวาดภาพมองภาพนะครับเขามองเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ฮะ มองเป็นชั่วโมง
จะวิจารณ์กันได้นะครับผม
ได้ ใช่ใช่
บางคนบางภาพนี่ต้องมองเป็นวันๆเลย
ครับ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นะครับ
ต่อไปเรามาดูอีกภาพหนึ่งที่
ครับ ครับ
นะดูอีกภาพหนึ่ง
เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ
เปรียบเทียบกันเอาภาพนี้ออกก่อนนะครับภาพนี้ก็สวยนะครับ
ครับอันนี้เนี่ย ครับเลื่อนมาเลยครับ
เอาละ
ครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับผม
นะฮะเป็นพระพิมพ์เดียวกันผงสุพรรณหน้าแก่
ครับ
นะครับ เราจะคุยกันเป็นรายละเอียดเลยนะครับผงสุพรรณเนี่ยวันนี้นะครับดูนะฮะ ดูหน้าผากนะครับเหมือนกันที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะ ดูกลุ่มนี้ดีกว่า กลุ่มข้างหู
ครับ ครับใช่ครับ
ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ เหมือนเป็นเม็ด วงกลมหรือกลุ่มดาว
ฮะ
นะครับเหมือนกลุ่มดาว นะฮะสององค์เหมือนกัน
อืม
เห็นไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตุ่มเหมือนกันท่านผู้ชมจำไว้ดีนะครับ พวกตุ่มเม็ดผดเนี่ยครับเนี่ยเหมือนกัน นะครับทั้งสององค์เป็นพระหน้าแก่ในตามีเม็ด เนี่ยดูเม็ดชัดไหมครับ
องค์นี้จะชัดนิดนึงนะครับจะเห็นเป็นเม็ดกลมๆเลย
องค์นี้ชัด องค์นี้อาจ จะติดน้อยนะครับแต่ว่าผิวกรุก็ยังเดิมๆอยู่ยังไม่ได้แต่งอะไร
ก็ยังพอเห็น ครับ
นะครับยังไม่ได้แต่งอะไร ตาทางด้านซ้ายเนี่ยก็ชี้ขึ้นไปอย่างนี้ นะครับขอบตา ชี้ขึ้นไปทางด้านขวาก็จะ ทางด้านขวาก็จะโค้ง ต่อมาเราก็มาดูเม็ดนี่เหมือนกัน ดูหูนะครับดูใบหู หมวดขยักลงมาอย่างนี้คดงอนิดหน่อยลงมา
ครับ
แล้วก็ยาวแหลมเกือบถึงหูหูทางด้านซ้ายจะสั้น หูทางด้านขวาจะยาว นะฮะดูเม็ดฮะเม็ดกลุ่มเม็ดระหว่างหูกับแก้มนะครับดูตรงนี้ดูองค์นี้แล้วก็มาดูองค์นี้
อืม
นะฮะนี่จุดสังเกตนะครับของปลอมเนี่ยตุ่มไม่เหมือนแน่นอน
ครับ
นะครับให้ท่านผู้ชมจำไว้นะครับ นะฮะต่อมา เรามาดู บริเวณตุ่มตรงนี้
ครับ
นะครับ
ใต้ราวนม
1ใต้ราวนม1 2 3 4ถ้าดูชัดๆนะครับ นะฮะอันนี้1 2 3 4นะครับเป็นมี
ครับ
สี่เม็ดเลือด พอมี4เม็ดพอจบ4เม็ดเสร็จแขนเนี่ยแขนท่อนบนตรงนี้เนี่ยจะมีเนื้อเกินขึ้นไปเชื่อมกับหน้าอกเห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับเหมือนกัน ทั้งสององค์ ฮะตรงหัวไหล่มีหลุม มี บริเวณนี้จะมีหลุม นี่ครับ เป็นหลุม ซอกรักแร้ซอกแขนนะครับ
ครับ
แขนไปติดกับหัวไหล่ ออกมานะครับฝั่งนี้ ซอกแขนจะสูงขึ้นไป นะสูงสุดอย่างนี้ กว้างว่างไม่มีอะไรซอกแขนซ้ายจะเป็นอย่างนี้จำลักษณะไว้นะครับสองข้างไม่เหมือนกัน นะฮะ ดูนะครับต่อมาเราดูข้อมือ ขวา ข้อมือขวาดูฮะ นี่ครับ สองข้างเหมือนกันสององค์เหมือนกันนะครับ ทั้งสององค์เหมือนกัน
ครับข้อมือขวาคอดกิ่วเลยนะครับครับ
นะฮะคอดเว้าลงไป
คอดเว้าลงไป
เว้าลงไป นะครับ องค์นี้ดูมือเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยชัดเจนระหว่างร่องมือ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
อืม
คุยได้เลยครับ
ต่อมามาดูที่ พื้นของพระ
ครับ
จากมือลงมาแบบที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ
ครับ
ดูองค์นี้หัวแม่มือ สูงเด่นชัด
ครับผมต้องติดตามชมกันอีกนะฮะก็เป็นผงสุพรรณที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะฮะแล้วก็เป็นที่ไขว่คว้าของบรรดาเซียนทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และผู้นิยมพระเครื่องนะฮะซึ่งเข้ามาเนี่ยใครก็อยากได้เบญจภาคีสมเด็จ
อืมพระสมเด็จ
นะฮะพระรอดซุ้มกอ
ค่ะ นางพญา
นางพญาแล้วก็พิมพ์หน้าแก่นะฮะผงสุพรรณนะครับผม
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะการเล่นพระเครื่องพระบูชาเราต้องศึกษาให้ถ่องแท้
ค่ะ
นะครับเราอย่าเข้าข้างตัวเองพอดูพระนะเหมือนเลย
ค่ะ
ส่งมาให้ดูเลยแท้นะฮะถ้าแท้เนี่ยมีการซื้อขายกันแน่นอนมีการเช่ากันแน่นอนฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และคุณผู้ชมบอกเข้าไปเลยราคาเท่าไหร่
เปิดราคาไปเลย
เปิดราคาไปเลยนะฮะ
ค่ะ ถ้า เขาสนใจเนี่ยเขาจะต่อรองเองนะคะก็คือว่าอันดับหนึ่งพระต้องแท้ก่อน
ครับ ฮะ ครับ ครับผมแนะนำเลยถ้าไปบนพันทิปเนี่ยฮะเอาพระไปเพราะเขาบอกเท่าไหร่บอกราคาเขาไปเลยอย่าบอกว่าอย่าไปถามว่าเท่าไหร่เราไม่รู้ราคาเราบอกไปเลยเรามีในใจเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ พระแท้อยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกันไม่มีถูกไปไม่มีแพงไปนะครับถ้าพระเก๊บาทเดียวก็แพง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพระเขาบอกเราเท่าไหร่เนี่ยพระเราแท้แน่นะฮะแต่ไม่ใช่พระเล่นกันอยู่หลักแสนพี่ไปบอกหลักล้านนะเขาก็ฟั่มพระพี่บอกเอากลับไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ซื้อไม่ได้นะเพราะอัตราการเสี่ยงของเซียนเนี่ยเขามีอัตราการเสี่ยงสูงใช่ไหมคุณยิหวา
อืมคือบอกมาแบบไม่กล้าต่อเลยเนาะ <laughs> บอกมาแบบไม่ต้องต่อรองกันเลย
ใช่ครับ นะฮะ เอาแบบพอให้เขามีกินมั่งเราพอมีกลับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับต่างคนต่างได้ฮะเขาเรียกเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับอัตราการเสี่ยงที่อยู่กับเซียนนะเราให้เขาไปแล้วเนี่ยขายเขาไป100,000เนี่ยเราเดินออกไปได้สบายเลยไม่ใช่ขายไป100,000เขาวิ่งมาเฮ้ยพี่พระเก๊คืนเขาไม่กล้าคืนเราฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
พอเขาเช็คปุ๊บเก๊เนี่ยทั้งที่เราเดินอยู่เขาไม่กล้ามาคืนเรา แต่ถ้าเราซื้อพระเก๊จากเซียนไปเนี่ย
อืม ค่ะ
เราบอก
บอกเขาเลยให้การันตี
เอาคืน เก๊เขาก็ต้องคืนเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ส่วนมากถ้าเซียนบนพันทิปเนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง
พระแท้
พระแท้
ค่ะ
แล้วก็ชื่อเสียงเขาเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมขึ้นไปเนี่ยสบายใจ
ค่ะ
นะครับก็จะให้สบายใจก็เวลาซื้อก็บอกว่าการันตีนะผมดูพระไม่เป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์นี้คุณพี่ต้องการันตีให้ผมนะ
ค่ะ
ถ้าผมไปเช็คแล้วมันไม่ดีเนี่ยผมมาเปลี่ยนมาคืนนะ
ค่ะ
ครับอันนี้เราต้องอยู่เราต้องตกลงให้แน่นอน
ใช่ค่ะซึ่งเซียนที่น่าเชื่อถือได้ทางสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยยอมรับก็คืออย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมสามารถต่อรองและคุยได้เลย
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะก็เลยอยากจะแนะนำได้เลยบนพันทิพย์งามวงวานชั้น3
ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราขอพักเบรกก่อนพักเบรกเพราะเดี๋ยวยังไงคุณยี่หวาต้องลาเบรกไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะคุณต้นจะเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อน ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้หวาลาไปก่อนเดี๋ยวยังอยู่กับพี่กบนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม พักสักครู่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ